ทุกคนเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือของชุมชนบ้านแหลมบ้านสวนแผ่นดินแม่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางลงเรือนี่บันไดลงเรือนี่กว้างขวางนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ นี่เดินลงมานะครับ นี่ครับ นี่ติดกับแม่น้ำสุพรรณบุรีครับ ผมบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลย อันนี้ตอนนี้เวลาประมาณสัก 10 โมงเช้า วันนี้ตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับนี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำสุพรรณเรือเราก็จุได้ 30 ท่านนะครับ นี่ดูบรรยากาศจะนั่งเป็นฝั่งละ 13 เอ้ย 15 ท่านนะครับ 15 ท่านนั่งแบบสบายๆ แต่ค่ากรณีทานอาหารในเรือด้วยเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก 24 ท่าน เพราะว่าโต๊ะจะต้องขยับออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ในเรือก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำด้วยบรรยากาศ เป็นเรือนไทยริมแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดสนใจก็มาเที่ยวท่องร่องวิถีชุมชนคนบ้านแหลมสุพรรณบุรีนะครับ ร่องเรือทานอาหารนะครับ ท่านละ 400 บาทนะครับ หรือนอนพักโฮมสเตย์เรือนไทยริมแม่น้ำก็อีก 400 บาท รวมเป็นคนละ 800 บาทนะครับ กี่คนก็ติดต่อมาเลยนะครับ ประสานงานได้เลยนะครับ คนยิ่งเยอะยิ่งราคาถูกลงนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ